นี่คุณผู้ชมเป็นภาพนี้นะคะที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากๆเลยนะคะ คือภาพนี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กรมการปกครองฝ่ายทะเบียนที่ว่าการอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครร่วมกันทำบัตรให้กับผู้สูงอายุติดเตียงในเรือโดยผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ต่างชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ นายพิรุณโรจน์นาคดนตรีนายอำเภอบ้านแพ้วบอกนะคะว่าภาพที่เห็นแชร์กันในโลกออนไลน์ก็คือการออกหน่วยเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกเพื่อทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วสำหรับคนที่ไม่สามารถเดินทางไปทำบัตรที่อำเภอหรือว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะซึ่งทางทีมเจ้าหน้าที่ของฝ่ายทะเบียนอำเภอบ้านแพ้วลงพื้นที่ไปถ่ายรูปทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ให้กับผู้ป่วยติดเตียง แปด คนหนึ่งในนั้นก็คือนางรุ่งด้วงเผ่าปัจจุบันอายุ แปดสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นคนในภาพนะคะทางญาติเนี่ยได้ยื่นคำร้องขอทำบัตรนอกสถานที่เพื่อเป็นเอกสารทางราชการในการที่จะนำไปรับบริการด้านสาธารณสุขแล้วก็ทำธุรกรรมที่มีผลทางกฎหมายเนื่องจากคุณยายเนี่ยค่ะป่วยชราภาพเคลื่อนย้ายลำบากแล้วก็มากไปกว่านั้นนะคุณผู้ชมบ้านที่อยู่เนี่ยรถเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงก็เลยต้องพาคุณยายลงเรือเพื่อข้ามคลองมาทำบัตรประชาชนค่ะ
นะครับการเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะครับทางญาติพี่น้องเขาก็ถ่อเรือ แล้วก็นำส่งผู้สูงอายุนะครับที่ค่อนข้างที่จะเดินทางลำบาก แล้วก็ มีความพิการทางร่างกายด้วยนะครับ ก็ไป บริการในการทำบัตรประชาชนให้ก็เลยทำบนเรือเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความทุลักทุเลนะครับ เพื่อไม่ให้ที่จะต้องให้เขาต้องเกิด ความเจ็บป่วยมากขึ้นนะครับ ก็ดำเนินการทำบัตรให้ที่นั่นเลย แล้วก็สามารถที่จะผลิตบัตรออกมาพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือต่างๆ ให้เป็นบัตรประชาชนใหม่ให้กับบุคคลดังกล่าว แล้วก็ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ยากไร้ต่างๆ ได้ด้วยครับ
นายอำเภอบ้านแพ้วบอกอีกนะคะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยค่ะทางอำเภอจะออกให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่หนึ่งวันแต่ละครั้งก็มีคนมายื่นคำร้องขอให้ทำบัตรประมาณ ยี่สิบ รายนะคะแต่ละรายเนี่ยจะใช้เวลาทำประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงพอภาพนี้เนี่ยค่ะลงเข้าสู่ในสังคมออนไลน์ก็มีคนตั้งคำถามเยอะเลยนะคะว่า
ครับ
เอ๊ะเขาเป็นอะไรทำไมถึงนอนก็คือที่บ้านบอกว่า
เออ
อืม
คือไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้นะคะก็ต้องอยู่แบบนี้แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนขณะเดียวกันใน
อ๋อ
TikTok ของคนที่โพสต์เนี่ยค่ะท่านเป็นปลัดท่านปลัดก็บอกนะคะบอกว่าใครต้องการที่จะให้ไปทำบัตรประชาชนที่บ้านสามารถแจ้งมาได้เลยในคอมเมนต์นี้ก็มีคนไปคอมเมนต์เยอะเลยนะคะขอให้มาทำที่บ้านให้หน่อยเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่ยอมไปทำบัตรประชาชนอันนี้เป็นต้นที่อื่นเนี่ยสามารถใช้โมเดลนี้ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ จะทำให้คนเข้าถึงได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็คนชื่นชมเยอะมากสำหรับภาพนี้นะครับ
นี่ ใช่ ค่ะ